จะพาไปโรงเรียนบนบ้านเขาแก่งเรียง ซึ่งอยู่บนยอดเขาตรงแถวเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะ คือมันเป็นที่ที่บ้านย่างเนี่ยพาไปเที่ยวมาตั้งแต่เด็ก ข้างบนก็จะมีถ้ำอะไรอีก แต่พอดีตรงโรงเรียนเนี่ย ตอนนั้นน่ะจะขึ้นไปทำบุญ แล้วพอเข้าไปตรงสนามบอลของโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนแบบเด็กบ้านนอกจริงอ่ะ ตอนนั้นก็เอาเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวอะไรมาบริจาค ข้างในโรงเรียนมีน้ำตก ก็เลยกลายเป็นที่ที่ที่บ้านจะทำอาหารแล้วก็มานั่งกินบนนั้นอ่ะเป็นประจำ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังไป โรงเรียนบ้านเขาแก่งเรียงกันนะครับ เราขึ้นเขามาเพิ่งสังเกตว่าเขาเขียนป้ายว่า มันสามารถไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจากทางนี้ได้ด้วย
หูอื้อเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าถ้ำพระธาตุซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบนบ้านเขาแก่งเรียงณหมู่บ้านบนเขาแก่งเรียง
ใช่
<laughs> ถึงแล้ว
จริงเหรอ ยินดีต้อนรับเราเข้ามาในโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่ ยังไม่ได้ยินเสียงน้ำเลย
เออจริง
แต่ก็เงียบสงบดีนะ
ใช่
โอ้ น้ำแห้งขอดเลยเว้ยนี่คือที่ที่เคยเป็นน้ำตก ที่ผมเล่าให้ฟัง ซึ่งเอาจริงๆก็น่าจะยังเป็นน้ำตกอยู่นะเพียงแต่
แต่มันไม่มีน้ำอะเนี่ยนี่ไงนี่นี่นี่ลงไปดิ
อันนี้ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งอ่ะ เพราะว่าจากดินเดินอะไรมันยังเพิ่งจะแห้งเองนะเต็ง พี่ครับถ้ายังไงรบกวนพี่แนะนำด้วยนะ
แนะนำอะไรคะว่า
แนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนเลยเดี๋ยวผมถามเองได้ปะ เต้งถ่ายหน่อย
YouTube
ได้ครับ โอเคเมื่อกี้พา กิบไปเข้าห้องน้ำ ออกมาพร้อมกับหมาแล้วก็มีคุณครูออกมารับนะครับ
ใช่คุณครูไอติม
คุณครูไอติม
ดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูไอติมจะพาเราเดินดูโรงเรียนบ้านแก่งเลียงด้านบนเขาแก่งเลียงเนาะ
ครับจากที่คุยเมื่อกี้ก็คือโรงเรียนพัฒนาไปเยอะมากจากตอนที่ผมเด็กแต่เพิ่งจะรู้ว่าไฟก็ยังไม่เข้าอยู่เหมือนเดิม
เดินเข้าไปชมได้
ผอ.
ดีจังเลย นี่เป็น
อ๋อแทนที่จะเป็นห้องพักครูก็เป็นห้องพักผอไปเลย ผมนึ
<laughs>
กว่าเป็นแบบบ้านรับรองอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นแปลงผักที่เด็กๆปลูก
นี่
นอนนอนโซลาร์เซลล์
นู่นแผงโซลาร์เซลล์นี่
บ้านพอเพียงเข้าไปดูได้
บ้านพอเพียง
พอเพียง อยากเข้าไปดูได้
เหมือนเป็นจัดนิทรรศการย่อย
ไฟไม่มา
ไฟไม่มา
<laughs> ไม่ต้องตกใจ
<laughs> ใช่ น่ารักเนอะ
ๆน่ารักมาก
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสวยที่สุดในอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ
ใช่เข้ามาคือแบบอืม
นี่ค่ะประมาณนี้
อืม
ก็คือโครงการมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่
อืมอืม เด็กๆเขาก็จะมานั่งเล่นอะไร
ผมชอบมากเลย
ใช่
กันที่นี่ใช่ไหมดูร่มรื่นอ่ะต้นไม้เยอะมากเลย
ใช่อันนี้
อันนี้อะไรคะเหมือนเป็น
ศาลาธรรมเป็นที่สวดมนต์
อ๋อ
แล้วบางทีแบบเรามีกิจกรรมอะไรก็ บางทีก็ประชุมผู้ปกครองตรงนี้
ก็มาทำที่นี่อ๋อวันพ่อวันแม่กิจกรรมก็จะมาที่นี่ใช่ปะคะ
ตรงนู้นที่หนึ่งค่ะตรงโรงมันจะมีเวที
อ๋อมีสองที่ อ๋อโอเคโอเค
ล่าสุดวันที่ 18นี้จะมีงานปัจฉิมเด็กม.3
ก็มา
จบ
อ๋ออ๋อ
อนุบาล1ถึงม.3
อ๋อเราเข้าใจถึงแค่ป.6
อืม
เนอะเมื่อกี้มาดู
ตึกมันจะอยู่ตรงนู้นม .3 ค่ะ
อ๋อถึงแค่ม .3
ตอนนี้มีเด็กกี่คนแล้วครับ
187 คน
ก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยแล้วส่วนใหญ่เด็กที่นี่เขาจบม.3แล้วเขาไปต่อกันไหนอะพี่
ส่วนมาก เขาไปเรียนที่เทคนิคผู้ชายนะคะ
อื
ถ้าเกิดผู้หญิงนี่ก็หาสอบอะไรแบบนี้
ม อืมอืมต่อม.4อะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่ก็คือไปสาบันบ้าง
ใช่ประมาณสี่ ใช่
ไปทางอาชีพบ้าง
นี่มากี่ปีแล้วครับ
พี่ พี่ติมมา
เพิ่งจะมาเมื่อเดือนมกรา
อ๋อ
ก็คือใหม่เลยอะ เขาบอกว่าไม่มีไฟ
ใช
ใช้โซลาร์เซลล์ก็ไม่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าโรงเรียนสวยมีน้ำตกในโรงเรียน
่ อืม แต่หนูว่าที่นี่ดีนะ
ใช่สวยมาก
อืมมันแบบไม่รู้ดีชีวิตมันดูแบบ
ไปทางนู้นไหมคะทางนู้นเด็กที่นี่ค่อนข้างที่จะ
มันสงบดีอะ
ยากจน
อืม
บางคนก็มีบางคนก็แบบ
อืม
ไม่มีอย่างเดี๋ยววันที่22มีนา นักศึกษาจุฬาจะมากันประมาณ90คนมาทานข้าวนี่ห้องน้ำห้องอนุบาลสวยไหมคะ
อืม อืม อืม
อืม
น่ารักจังผอคนเก่าอ่ะ
ร่มรื่ น
เป็นผู้หญิงเขาเน้นภูมิทัศน์ผอเกษียณไปแล้วแล้วทีนี้ได้ผอคนใหม่มา
ค่ะ อ๋อ ค่ะโซนนี้
ม.1 ม.2อันนี้ม.3 เนี่ยตึกอาคารม.3ค่ะ
อ๋ออันนี้
อ๋อเหรอ แต่เขาล็อกไว้ใช่ไหม
ครึ่ง อืม
ม.1 ม .2 นี่ม.3
อืม มห้องหนึ่งนี่กี่คนคะ
เอ๊ะ
ม.3มี12คน
อ๋อเหรอ
ทั้งมออะ
ทั้งมออ๋อทั้งมอ
ทั้งมอ
ทั้งม 13 ตอนเช้าจะเข้าแถวตรงนี้ค่ะเสาธงใช่
อ๋อ เคารพธงชาติจังเลยขอบคุณมากนะคะคุณครูขอบคุณนะคะ
กินน้ำค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คุณครูเขาพักในนี้ไหมคะพี่
ก็คนไกลๆก็พักแต่ส่วนมากครูที่นี่ก็คืออยู่ลาดย่า2
อืม
คนก็วันศุกร์ก็จะกลับ
อืม
บางทีวันธรรมดาเขาก็กลับมาตรงนี้จะเป็นที่เก็บ
เก็บลูกบอล
แล้วตรงนี้เป็นห้องวิชาการห้องวิทย์
เช้าเช้านี่อากาศดีเนาะหน้าหนาวนี่คงจะดีเลยอะ
จะบอกว่าเมื่อวานยังต้มน้ำอาบอยู่เลย
หนาวเหรอ
โอ้โหหนาวอะครับ
ก็คือตอนเช้าน่ะ
ไม่กลางคืนตอนเช้าๆอ่ะ
ก็คือช่วงประมาณ 2 ทุ่ม
อืมจะเย็น
3 ทุ่มเนี่ยร้อน
ค่ะ อืม
ตื่นมาตี 1ตี 2มีผ้า2 ผืน
เหรอ
โอ้
ตรงนี้ค่ะจะเป็นที่จัดงาน
อย่างหนึ่ง
อืม
ต่างๆวันไหว้ครูมีงาน
มีเวท
อ๋อใช่เขายก
อะไรก็จัดเขามี
ี
stage ขึ้นไปเป็นเวที
เวที จ้ะแล้วเด็กก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้ตอนกลางวัน
คือโรงอาหารด้วยเวลากิน
จ้ะที่เด็กที่นี่เอาชามเอาช้อนมาเองไม่มีต้องเอามาจากบ้านไปต่อแถวคือครูก็ตักให้
เหรอ ไม่มีทาง อ๋อ
ถ้าเด็กม.1 ถึงม.3 นี่คือจะขายบัตรละ5 บาท
อืม
อืม
โต
ข้าว5 บาท
กลับด้วยปะคะ
กลับด้วย
อ๋อเหรอกลับกี่อย่างอะพี่
กลับวันละ2 อย่าง
อ๋อ
บางวันมีขนม
ว้า
เติมได้
เติมได้ก็ส่วนมากจะเติมได้นะไม่เก็บตังค์
5 บาท
ไม่เก็บตังค์เพิ่ม <laughs> ถ้าใครไม่อิ่ม
โรงเรียนในกรุงเทพ5 บาทเนี่ยเราได้น้ำแข็งเปล่าแบบแก้วหนึ่งที่
ไม่มีแล้ว แค่เล็กๆคือที่นี่ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์หรอก
แก้วเล็กๆแล้วก็มีน้ำเปล่าเติมมา5 บาท ที่นี่ที่ข้าวขนมน้ำ that's why เนอะวิถีชีวิตเขาก็เลยแบบพอเพียง
ผม
เดี๋ยวจะมีคนมาเที่ยวโรงเรียน
พี่ตั้งแต่เด็กจนโตโรงเรียนนี่ขาดไม่ได้เลยหมาใจดีอะฮะหมาใจดีนี่ขาดไม่ได้เลย
ตอนแรกที่เห็นรายชื่อโรงเรียนโรงเรียนนี้เลยบ้านบนเขาแก่งเรียงติดใจคำว่าบ้านบนเขา
บนเขา
ที่ชอบจังหน้าห้องน้ำเนี่ย คือ
มันสวย
จัดสงจัดสวนทำอะไรตลอด
ใช่ นี่มัน
คือไม่ดูแบบ
แห้งแล้ว
ไม่ดูเป็นแบบมุมลับอะไรอย่างงี้
เนี่ยมันสวย
นี่ดูดิ
มีมุม
มีปูหินปูอะไร
ใช่
นี่
มีสะพานด้วย
สะพานเล็กๆน่ารัก
อันนี้บ้านพักครูของโรงเรียน
น่ารักเลย อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้จานสัญญาณห้องคอม
ดาวเทียม จานสัญญาณสมาห้องคอมอ๋อ
แต่เด็กไม่ค่อยได้ปฏิบัติจริงเพราะไม่มีไฟ
อืม
คอมไม่ติด
อินเทอร์เน็ตก็
ถ้า มี20เครื่องใช้ได้จริง10 เครื่องถ้าวันนั้นใช้คอมอะไรมากๆไปมากคือไฟจะดับ
อืม มันดึงกันใช่ไหม
overload
ใช่
อยากให้ไฟมาเร็วๆเนาะ
เออที่นี่มีครูกี่คนแล้วครับพี่
18 คนค่ะ
โอ้
18จาก 180 หรอ
18 คน
อืม
187
ส่วนใหญ่เป็นคนถิ่นหรือว่ามาจากที่อื่นกันหมดเลย
ก็เป็นคนเมืองกาญคนใต้คนสิงห์บุรีคนอุดรคนบุรีรัมย์
อื ม
ครูน้ำหวานอยู่บ้านพักเดียวกันป .2 เขาตอนนี้เขาไปเรียน
อ่า ค่ะ
โท
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นบ้านพักนักเรียนแต่ว่านี่คือเป็นบ้านพักครูครูอยู่
อืม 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 อืมอืม
พ่อแม่สอน
อืม
ที่สอนได้สอนอนุบาล
ค่ะ
ที่นอนเด็กก็ไม่มี
อืม
อืม
แก้วน้ำเด็กปกติในกรุงเทพหรือว่าตามที่ไหนนครธมก็คือ
ค่ะ
หนึ่งคนหนึ่งแก้วแก้วบางคนหนึ่งแก้ว
อืม
ครับ
อืม
ไม่มี
เหรอ
โอ้
แก้วมีสี่แก้วนั่นคือเด็กใช้รวมกัน
อืม
อืม
เวลาไม่สบายนี่ใส่คงติดกัน
เนี่ยค่ะ
แล้ว
นัวเนียเลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเด็กที่ไม่มีที่นอนนอนกับพื้นเหรอฮะ
ครูมีผ้าห่มที่เขามาบริจาคอะคือปูนอนให้ปูนอนเป็นผ้าห่ม
ฮะ กระปุก
อ๋อ
พื้นๆแล้วที่นอนบางคนก็คือแบบ
อืม
ขาดขาดอืม
สภาพ ที่เขาบริจาคมา
ครับ
อืมอืม
ขาดเยอะอะค่ะ ไม่สิ
เราคือทำคลิปที่หนึ่งคลิปหนึ่ง
ตอนเช้าๆอากาศจะดีมาก
อืม
รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเหมือนเราเรียนจากมาจากโรงเรียนนี้เองเลย
กลับมาโรงเรียนนี้
ตรงเนี้ยที่เห็นไว้บอร์ดตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ส่วนมากครูที่สอนคอมเขาจะพาเด็กมาเรียนตรงนี้
เหรอ
อ๋อ
ครูสอนคอมพิวเตอร์เขาชอบพาเด็กมาเรียนตรงนี้
เขาเรียนคอมพิวเตอร์แต่เรียนตรงนี้นะ แล้วคือเรียนอะไรกันครับ
ก็ คงจะมาเรียนทฤษฎี
ทฤษฎี
แต่ไม่ได้เรียนปฏิบัติได้คือเด็กถ้าเกิดว่าครูคอมพิวเตอร์ไม่ได้มาสอนตรงนี้ก็จะเป็นครูวิทย์ครูแล้วเขาจะพามา
อ๋อ
อืม
เนี่ยค่ะนั่งเรียนตรงนี้มันเย็น อันนี้มันจะที่มาคือมันจะเป็นเนินแล้วก็มีต้นไม้
อืม
ฮะ
สวยมาก
อืม
สวย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเตรียมปลูกใหม่
ใช่สร้างอาคาร
แต่นี้ต้องกันคันดินไว้ก่อนเลยนะ
นี่ไงชาวบ้านมาช่วยกันทำนะคะ
อื
อ๋อ
ชาวบ้าน
ม
ดีจัง
มีนกเงือก
สวยเนาะ
มาบินผ่านด้วย
เหรอ
มี เคยเห็นหลายรอบแล้วตั้งแต่มา
เหรอ อืมแต่มันก็ไม่ได้มา
มันเกาะอยู่ตรงโน้น
อืม
เกาะอยู่กิ่งไม้ตรงโน้นตอนเช้าแต่มันจะทำอะไรมันก็ยากนิดหนึ่งเรื่องของไฟ
ไม่มีคุณภาพ อืม
อย่างตอนเช้าเนี่ยจะมีเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ยจะมีการออกกำลังกายหมัดมวย
อืม
ประกอบเพลงค่านิยม12การแต่ว่ายังไม่มีลำโพงไม่มีอะไรเห็นครูเขาพูด
อ๋อ อา
เนี่ยเดี๋ยวของประชุมครูไม่รู้เมื่อไหร่แต่เนี้ยก็คงจะแจ้งว่าที่นักศึกษาจะมานี่คือจะขออะไรเขา
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
ก็จะได้แจ้งเขาให้เขาช่วยหาทุนทรัพย์เนาะ
แต่เด็ก เด็กที่นี่เด็กอนุบาลที่นี่แบบ ก็คือแบบเขาบริจาคเสื้อผ้ามา
อืม
ยังไงก็ใส่อย่างนั้นไม่มีการเอาชื่อออกไม่มีการอะไร
อืม อ
อืมื
ม
ชื่อแบบของกรุงเทพก็มีของอนุบาลนครปฐมก็มีก็ใส่อย่างนั้นเลย
อืม <chuckles> บริจาคชุดมาอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ ก็คือของที่เขาไม่ใส่แล้วเด็กที่นี่ใช้ได้
อืม เด็กอนุบาลก็เนาะ
ได้ทุกกัน
ประถม
ชั้นทุกอะไรเงี้ยก็คือเวลามีแบบ มีคนมาบริจาคอะไรคือเด็กๆจะดีใจอะไร
อืม
หญิงชาย
แบบที่เขาไม่ใส่แล้วแบบ
ต่อโตกันแล้วจบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบที่สภาพไม่ดีที่นี่ก็ใส่
เก่าๆใช่
<laughs> ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เลือก อย่างที่ห้องสอนอนุบาลสองมีเด็กอยู่คน จนมากชุดนักเรียนก็แบบ ขาดมอมแมม
ขาดเก่าๆ
อะไรอย่างเงี้ยอย่างรองเท้านักเรียนบางคนขอมาบริจาคเนี่ยก็ให้ก็ใส่
อืม อืม
แบบที่เขาไม่ใส่แล้วเราใส่ได้
อืมอืม
ขนาดก็ต้อง
<laughs> อืมใช่
ไม่ตรงก็ใส่ได้อะ
ใช่ไม่ตกใหญ่เล็กก็ใส่ได้ใช่
อืมก็ต้องใส่มาให้ได้ ขอบคุณนะคะคุณครูไอติมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มากเลยที่พาเดินชมโรงเรียนเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องราวของโรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเรียงไปช่วยโปรโมทเผยแพร่เนาะเพื่อให้แบบน้องๆที่นี่เขาได้ มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะกลับมาเยี่ยมเราอาจจะมีของอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากน้องๆเขาเนาะ
ต้องสักอย่างแล้วแหละต้องสักอย่างเดี๋ยวต้องเจอกันที่นี่อีกรอบ
<laughs> เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมา
มาได้ตลอดเวลาวันเสาร์อาทิตย์มีครูอยู่
อ๋อ
บางทีแบบอยู่บนบ้านพักครูอะไรเงี้ย
ค่ะ